สนุกนะครับ มาดูกันซิว่าคดีม.112 ของ นักโทษชายทักษิณเนี่ยจะเป็นอย่างไร จะยอมเสียประวัติที่ไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวไหม แต่การที่จะทำแบบเดิมมันก็ท้าทาย ที่จะเป็นระเบิด คนไทยที่รักความยุติธรรมคงไม่ยอมแน่ ถ้าจะแบบเดิมอีกคือไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว สมมุติว่าถ้าโดนตัดสินนะ ว่าผิด แล้วโดนลงโทษให้ติดคุกอย่างนี้เป็นต้น ไอการที่จะใช้บริการของใครบางคน ที่เคยเป็นมานะครับ แบบประเภทลื่นไหลไปตามช่องทาง ทางกฎหมายจนรอดพ้น นะครับ ไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวเนี่ย มันก็ท้าทายสังคม แรงนะครับ ที่จะทำให้เกิด สภาพแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง สภาพของนักโทษเทวดา แต่การที่ ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาไปหา ท่านวิษณุเครืองามก็อาจจะเป็นไปได้อีกนะครับ แต่ผมว่าคงไม่อยากทำซ้ำ แบบเดิมแบบนักโทษเทวดา อาจจะมีวิธีการต่างๆนานา ที่ทำให้โทษมันน้อยลง และที่สำคัญที่ผมคิดก็คือว่าอาจจะทำอย่างไรก็ได้ วิธีการอย่างไรก็ได้ทางกฎหมายหรือทางถุงขนม ที่จะไม่ให้ตนเองผิด หมายถึงนักโทษชายทักษิณนะครับ คงจะทำเพื่อทำอย่างไรก็ได้ เพื่อที่จะไม่ให้ตนเองผิด สังคมคงไม่ต้องรอยิ่งลักษณ์กลับมา เพื่อจะดูปรากฏการณ์บรรลือโลกอีก ในคดีม.112 ของทักษิณนี่ก็ อาจจะเป็นปรากฏการณ์บรรลือโลก ครั้งต่อไปนี่แหละไม่ต้องรอยิ่งลักษณ์ละครับ หรืออาจจะเกิดการหนีออกต่างประเทศอีกครั้ง <laughs> ก็เป็นไปได้นะครับ เจริญธรรมครับ สวัสดีครับ